ล้างแล้วสะอาดเรียบร้อย นี่ เตรียมน้ำปลา ไม่เคยไม่เคยหมักหรอกเป็นอ่าไม่เคยดองด้วยเห็ดมันบานแล้ว แต่ว่าอยากลองกินดูจริงๆ เห็ดนะ ถ้ามันเป็นเห็ดตูมอ่ะจะโอเคเลย แต่นี่ก็คือ เป็นเห็ดป่า
ต้องใส่น้อยๆกันพี่ใส่น้อยๆกันดิ
ทำไมคุณไม่มั่นใจอ่ะ
<laughs> คงไม่อร่อย
นี่
กลัวไม่อร่อยพอก่อนไหมอ่ะพอก่อน
คุณเนี่ยนะ นี่
เราต้องทำทำพอคำพอกิน
ฮะ
เผื่อไม่อร่อยน่าเกลียดไปทำอย่างอื่น
อุ๊ยเผื่อไม่อร่อยด้วย ได้ยินไหมฮะ ฟาร์มาผมนะ
พี่พอก่อน
เนี่ยใช่ไหม ถ้างั้นน้ำปลานี่ก็จะเยอะไปนะ
น้อยไปเปล่า
อืมเธอ
เออมาเชื่อเขาดิ เขาใส่เค็มนะ เหรอ
ใช่ เยอะ เยอะ เค็ม ขออีกนิดนึง